ถนนสีดำเป็นอาชญานิยายที่แปลกกว่าเล่มอื่นที่ผู้เขียนเคยเขียน อย่างเช่นเรื่องราวของเหล่าเสือ เจ้าพ่อ มือปืน จรดโลกในกำแพง ถนนสีดำจึงไม่ต่างจากการเปิดมุมมองฝั่งตรงข้าม อันได้แก่ฝ่ายของตำรวจ โดยการแห่ตามพวกเขาไล่ล่าขบวนการค้ายานรก ในเมือง ในป่า ในพื้นที่ภาคกลาง ของหน่วยงานปปส.กลุ่มเล็กๆชายหญิง ทุกก้าวไม่มีคำว่าถอย มีแต่ถลำลึกเล้นลงไป มีเพียงความตายเท่านั้นที่จะหยุดยั้งได้ และนี่คือการเปิดมิติใหม่ในงานเขียนของตน กับผลงานอาชญานิยายเล่มสุดท้ายในชีวิตของผู้เขียน ถนนสีดำ อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยัน ศักดิ์ไธสง แก้วจ๊ะ มิติใหม่ครานี้ พี่มีพร้อมในสิ่งที่คนเขาอยากมีอยากฝัน ตั้งแต่ที่ซุกหัวนอนถาวร พร้อมครอบครัว เมียหนึ่ง ลูกหนึ่ง อยู่ในวัยประถม กับโตโยต้าปิกอัพสีแดงคู่ใจอีกหนึ่ง ไว้คอยสัมภาษณ์ผู้คนและคอยเยี่ยมเยียนมิตรสหายเป็นรางวัลแก่ชีวิต ล่วงเข้าเทศกาลสงกรานต์ เราสามชีวิตพ่อแม่ลูกพร้อมใจกันไปพักผ่อนชนบท ก็นึกถึงสหายเสียง เจ้าของบังกะโล ครัวริมแก่ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี จึงยกครอบครัวย่อยๆ ขึ้นรถ มุ่งหน้าสู่ดินแดนตาลตโนดชื่อกระชอน ความจริงแล้วเพชรบุรีแต่อดีตก็ไม่ต่างจากบ้านอีกหลังหนึ่งนอกเมืองหลวง พอได้เคยมาอาศัยบารมีเล็กนกในนักเลงจริงนาพันสามพำนักอยู่แรมปี โดยมีลูกเพื่อนชาวเมืองเพชรบุรีเป็นโชเฟอร์ตามความคุ้นเคย เข้าพื้นที่แก่งกระจานบ้านสะยายนนท์พี่บอกไอ้สอนไว้ไล่ทหารโชเฟอร์ประจำตัวว่า แวะส่งอาที่บ้านจ่าดำแล้วค่อยไปบ้านเอง ฝากลูกเมียด้วยเว้ย สิ้นคำหนุ่มวัยไล่ทหารหยุดรถ พลางชี้เรือนไม้ชั้นเดียว ปากก็แจง บ้านไม้หลังนั้นล่ะครับอา หันไปจับผมโกะลูกชายเล่น ก่อนจะผลักประตูรถเปิด รถค่อยๆเคลื่อนจากไป ก็พบภาพครอบครัวจ่าดำ อันเป็นจ่าดำเดียวกับกรณีศึกแดนเถื่อนบ้านบางกลอย จึงไม่ต้องแนะนำตัวกัน คุณจ่าชื่อละไม้ผิว ผมยาว หุ่นเตี้ยล่ำ หัวเราะล่าต้อนรับ เบียร์กับอาหารจ่าดำสั่งเด็กจัดซื้อจัดทำทันที จ่าดำเป็นคนหนุ่มฉกรรจ์ทำงานด้วยใจที่แจ้ง เพราะเคยตามเขากับเพื่อนตชดลุกไล่คนร้ายบนเทือกเขาตะนาวศรีณบ้านบางกลอยมาแล้ว ดังนั้นการได้พาทีกับจ่าดำ ซึ่งทราบจากพรรคพวกว่าสังกัดปปส.อันเป็นเป้าหมายเพื่อเข้าไปถึงแหล่งผลิตยาบ้าแท้จริง จึงรอจังหวะให้คุณจ่าพูดถึงบ้านบางกลอยที่ผ่านมาจะได้ลุกบ้างเลยได้ช่อง อาอยากทำงานแบบบางกลอยอีก ยิ่งได้ตามพวกคุณไปยิ่งอยากทำอาจจะได้เอาไปสื่ออีกมุมหนึ่งของงานเสี่ยงตาย แต่ขายเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนล่วงหน้าเลี้ยงครอบครัวพร้อมส่งเสียสายข่าวของตน คุยกันจนแดดดับไม่รู้ตัวพี่ก็ยังไม่กล้าบอกจ่าดำให้ไปบอกเจ้านายหรือหัวหน้าทีมเพื่อขอติดตามไปด้วยแต่กลับถูกชวนคุยเรื่องบ้านบางกลอยคล้ายฝังใจจึงเบนเรื่องได้อีกครา อาได้ข่าวจ่ามาอยู่กับปปสไม่ใช่เหรอครับ จ่าลองพูดพูดกับเจ้านายขออาห้อยท้ายไปด้วยจะผิดกติกาไหม จ่าผิวนินจ้องหน้าแล้วกล่าวหนักแน่น ผมอยากคุยกับอาเพราะเหตุนี้แหละทุกคนในทีมผมรู้จักอาจากหนังสือที่อาเขียนถึงมือปืนเจ้าพ่ออาจารย์เองก็นิยมอาอยู่เออถ้าอย่างนั้นลุ้นให้อาหน่อยยังไงโทรเข้ามือถือส่งข่าวหลังอากลับบ้านนะ บอกพลางหยิบนามบัตรเขียนเบอร์มือถือไว้ให้เจ้าบ้านรับไว้พลางเทเบียร์ทดแทน แก้วจ้ะนับตั้งแต่เขียนหนังสือมาส่วนใหญ่แล้วก็จะเขียนแต่เรื่องราวของคนนอกกฎหมายทุกขบวนท่าครานี้ถ้าโชคช่วยพี่คงได้เขียนถึงผู้รักษากฎหมายและก็หวังว่าคงจะได้ข่าวดี กลับจากสงกรานต์เมืองเพชรพี่คงเป็นฤาษีเฝ้าบ้านนั่งเขียนหนังสือตามอาชีพภรรยาออกไปทำงานลูกชายวัยหกขวบไปโรงเรียนไอ้สอนโชเฟอร์ไปเลื่อยไม้ทำโต๊ะเก้าอี้ในสไตล์ของเรานอกบ้าน ชีวิตคนเขียนหนังสือแลจำเจเงียบเหงาแต่ก็เป็นความสุขยามจมอยู่ในห้วงลำดับอักษร อันนี้แก้วอย่าคิดว่าพี่ตีโวหารนะเพราะคราใดที่เขียนถ้ามีห้วงหนึ่งสามารถผลิตอักษรเป็นภาษาสื่อแลกระปรี้กระเปร่าชวนติดตามแค่สองชั่วยามดูยากในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งวัน เมื่อสะดุดก็ออกไปช่วยหรือแนะนำขัดถูถากไม้ผลัดเปลี่ยนอาภรณ์หรืออารมณ์ตัวเองจนได้เหงื่อถึงอาบน้ำก็ไปขายอักษรตามอาชีพอีกครั้งกระทั่งคืนหนึ่งลุกจากเก้าอี้บิดตัวคลายเส้นสายเหลือบตามองนาฬิกาติดผนัง ตีสามแล้วพี่อุทานในอกใจนั้นคิดถึงลูกเมียป่านนี้คงกลนฟีทั้งแม่ลูกเพราะเมื่อตอนหัวค่ำสองแม่ลูกกลับจากห้างเห็นพี่เขียนหนังสือจึงไม่ได้คุยกันก็ย่องขึ้นไปเปิดประตูห้องนอนสองแม่ลูกท่ามกลางแสงไฟสลัวหัวเตียง อกจะแตกทั้งภรรยาสาวคราวลูกกับลูกชายนิทราสนิทหากแต่ในมือลูกชายวัยหกขวบกำโซ่เส้นเล็กๆกับไม้ถี่ที่ปลายเตียงมีวิดีโอเทปก็เลยหยิบมาดู สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองหรือเส้นทางมาเฟียที่เขียนโดยตัวเองความรู้สึกระหว่างนั้นหนาวยะเยือกภาวนาขอให้ลูกไม้ที่ยังไร้เดียงสาอย่าได้เหมือนอดีตพ่อบนเส้นทางสีดำเพราะเป็นการลงทุนที่ไม่มีใครเขาทำน้อยรายจะรอดนรกถ้าไม่ถอยเมื่อจังหวะเอื้อ ปิดประตูห้องเบากริบกลับเข้าห้องตนนอนพาดท่อนแขนไว้บนหน้าผากคิดไปถึงพาหนะซึ่งจะต้องคุยกับภรรยาเรื่องพาหนะโดยเคยใช้รับส่งลูกชายเช้าเย็น ตื่นตาอีกครั้งเห็นภรรยาแต่งตัวจะไปทำงานพี่รีบขอเวลา หมู อาขอเวลาคุยเรื่องสำคัญหน่อย คุยอะไรเธอถามพอได้ยิน ให้อาไปทำงานกับพวกปปสนะอยากเห็นแหล่งผลิตกับขบวนการค้ายาบ้าเพราะอาสงสัยมาตั้งแต่บ้านบางกลอยแล้วหาเรื่องเข้าตัวอีกแล้วขอเธอแม่พี่ออนแม่ของลูกอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนสรุปด้วยซุ้มเสียงปกติ จะติดต่อรถตู้ของโรงเรียนให้อาจะไปเมื่อไหร่ จ่าดำคงโทรบอกวันสองวันนี้แหละเผลอๆหากเขาไปคุยกับเจ้านายวันนี้อาจจะโทรมาวันนี้ก็ได้ อดีตเด็กสาวข้างวัดเปิดกระเป๋าถือสีน้ำตาลหยิบเงินปึกหนึ่งให้แล้วเสริมคำเบาโหวง ตังนี่หมื่นหนึ่งนะปืนอยู่ใต้หมอนพลันเสียงโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่หัวเตียงดังขึ้นพี่เดินไปหยิบมากดปุ่มสัญญาณรับเสียงปลายสายเป็นจ่าดำ อาเปี๊ยกหรือเปล่าครับพี่กับภรรยามองหน้ากัน อาเองคุณจ่าต้นสายรายงานเสริม ผมคุยกับเจ้านายแล้วตกลงครับแกอยากคุยกับอาด้วยเอาเจ้านายไม่รังเกียจอดีตของอาเหรอไม่เลยครับแกยังพูดว่าบางทีอาจต้องอาศัยประสบการณ์ของอาด้วยถ้าอาพร้อมเย็นนี้มาทันทีเลยนะครับเราจะประชุมทีมงานที่บ้านเพื่อนผมตกลงจ่า พี่ตอบเราหันมามองเมียสาวเธอบอกเสียงนุ่มมีอะไรก็โทรหาแล้วกันไปทำงานละสิ้นคำผมรีบคว้าแขนเธอไว้แล้วบอกจากใจ อาขอบใจหนูมากนะฝากลูกด้วย กว่าจะจัดเตรียมอาภรณ์ลงถุงทะเลเสร็จก็เกือบเก้านาฬิกาก็ไหว้พระอาราธนาขอมงคลชัยจึงเข้าไปในห้องภรรยายกหมอนขึ้นแล้วคว้าบาเรตต้าออกมาตรวจสมรรถนะแล้วเสียบเข้าเอวปิดคลุมด้วยเสื้อยีนลงไปสั่งโชเฟอร์ปิดทีวีไฟฟืนและปิดบ้าน โตโยต้าสีแดงสดพุ่งเข้าถนนวงแหวนมุ่งเข้าถนนสายธนบุรีปากท่อท่ามกลางแดดยามสายที่สาดจาพลางถามใจตนกรณีหัวหน้าทีมงานปปสอนุญาตให้ติดตามไปชมการทำงานเพราะอย่างน้อยการทำงานทุกคราปปสอาจอ้างพี่เป็นพยานถ้าบังเอิญไปจับแล้วเจอต่อเข้าเต็มตีน เที่ยงเศษโชเฟอร์กำลังทะยานรถเข้าเขตอำเภอเขาย้อยกลิ่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือกังวานเรียกจึงกดปุ่มรับสัญญาณปากแจงจากใครครับต้นสัญญาณตอบจ่าดำครับอาตอนนี้อาอยู่ไหนแล้วเข้าเขตเขาย้อยแล้วผมโทรมากลัวอาเสียเวลาวิ่งรถไปท่ายางตอนนี้ผมอยู่อำเภอเมืองนะอาจะได้เอาไปคอยที่หน้าเขาวังจะพาไปบ้านเพื่อนนะครับงั้นไม่เกินครึ่งชั่วโมงอาคงถึงผมจะออกไปคอยที่ปั๊มน้ำมันสี่แยกเขาวังนะอาขอบใจครับจ่า ความมุ่งหมายที่จะเข้าเป็นลูกทีมปปสยิ่งใกล้สำเร็จกิจกรรมทางความคิดก็ทำหน้าที่ของมันหากถูกสัมภาษณ์จากหัวหน้าทีมงานกรณีว่ามีเจตนาสถานใดที่จะมาเข้าร่วมทีม ใกล้บ่ายโมงแดดเผาจนต้องเร่งแอร์โชเฟอร์สอนลดความเร็วรถเมื่อเข้าพื้นที่อำเภอเมืองอันมีขุนเขาใหญ่ตั้งอยู่กลางเมืองพี่ถามย้ำโชเฟอร์หนุ่มที่จ่าดำนัดนะมึงรู้นะไอ้หนุ่มเมืองเพชรหัวเราะกากครวญเสียงอ่อย อาก็รู้ว่าเพชรบุรีบ้านผมสี่แยกไฟแดงข้างเขาวังเบื้องหน้าสายตาปรากฏปั๊มน้ำมันโชเฟอร์รีบบอก รถจ่าดำจอดอยู่ในปั๊มครับงั้นเลี้ยวเข้าไปเลยร่างกำยำผิวกายราวกับนิลในชุดยีนปรากฏเต็มเลนแก้วตาเขาวิ่งเหยาะๆเข้ามาหาพี่หมุนกระจกรถลงมือปราบปปสยกมือคารวะปากบอก อาให้สอนขับรถตามรถผมไปนะครับ โชเฟอร์ได้ยินคำบอกของจ่าดำเลยรีบขับรถตามรถโตโยต้าสีส้มที่ทะยานเลี้ยวไปทางวัดเขาบันไดอิฐกระทั่งเลี้ยวเข้าไปในพื้นที่กว้างซึ่งมีรถเก๋งกับรถปิกอัพสีแผกกันจอดอยู่ก่อนแล้ว สี่ห้า คันมองไม่เห็นผู้คนสภาพบ้านปูนตีฝาด้วยปีกไม้บ่งบอกถึงรสนิยมเจ้าของบ้านที่เห็นคุณค่าบริเวณพื้นที่บ้านวัดด้วยสายตาแล้วราวๆสองไร่ล้วนปลูกไม้เลื้อยไม้ประดับเพียบภายในเนื้อที่นั้นมีบ้านเรือนทรงไทยสองหลัง จ่าดำลงจากรถมาบอกมือซ้ายกำโทรศัพท์ไร้สาย อาไปกับผมหลังนี้ครับ ผลักประตูรถเปิดแล้วปิดก้าวย่างตามจ่าผิวนิลแห่งค่ายนเรศวรขึ้นบันไดปูนสี่ห้าขั้นไปบิดลูกบิดกลอนประตูเปิดเข้าไปปะห้องโถงกว้างตกแต่งด้วยไม้ล้วนพื้นบ้านปูด้วยไม้ประดู่และมีสีสันตั้งโต๊ะยาวใหญ่ใช้ไม้มะค่ามีเก้าอี้ตั้งรายล้อมแต่บริเวณมุมหนึ่งตั้งวงไฮโลของกลุ่มหนุ่มฉกรรจ์ เจ็ดแปด นายด้านขวามีสองสาววัยเจริญพันธุ์นั่งอยู่หน้าทีวีขนาดยี่สิบนิ้ว การโผล่เข้าไปของจ่าดำกับพี่จึงเบี่ยงเบนเป้าหมายของทุกคนให้มุ่งมองมาที่เรา ทั้งหมดคล้ายรู้จักพี่มาก่อนพนมมือคารวะหนึ่งในกลุ่มชายฉกรรจ์ร่างใหญ่หล่นคำ สวัสดีครับอาเพิ่งเจอตัวจริงวันนี้พวกเราหลายคนในกลุ่มเคยเห็นอาในทีวีดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกันแต่ตอนนี้ขอเวลานอกหน่อยนะครับ สีหน้าแววตารอยยิ้มและวาจาล้วนน่าปลื้มอีกหนุ่มในกลุ่มลุกขึ้นยืนยิ้มให้พี่พลางละจากวงไฮโลมาหาจ่าดำบอก ขอแทงไฮโลหน่อยนะอาไอตัวนี้แหละเจ้าของบ้านผู้ถูกระบุว่าเจ้าบ้านหน้าตาสมชายชาตรีถ้าจะเจ้าชู้เมียเยอะแน่เพราะหุ่นทรงต่างกว่าจ่าดำพิกัดมวยของเราเฟเธอร์เวทกล่าวพอได้ยิน อาไปคุยกับเจ้านายผมก่อนไหมแกอายที่ออกมาเห็นไอ้พวกนี้เล่นการพนันแต่ก็ต้องการให้ทุกคนพักผ่อนเต็มที่เราเป็นสายข่าวล่อซื้อกับหาข่าวแหล่งผลิตโดยมีกำลังหน่วยอื่นร่วมปราบปรามครับงั้นไปเลยคุณเจ้าบ้านก้าวนำไปทางซีกซ้ายของตัวบ้านก่อนจะเคาะประตูห้องหนึ่งพอได้ยินพลางบิดลูกบิดผลักประตูเปิดเข้าไปรับเสียงทักทายจากชายวัยสี่สิบปีเศษบุคลิกดีผิวพรรณขาวเหลืองใส่แว่นตาติดหน้าตลอด สวัสดีครับพี่สัมผัสแรกช่วยให้มั่นใจจึงคารวะตอบขอบพระคุณที่ให้เกียรติผมครับเขายิ้มเปิดเผยต่อคำพี่ซุ้มเสียงเป็นกันเองพลางเขาผินหน้าไปทางเจ้าบ้านก่อนจะสอบถามพวกเรามาอันครบยังครบแล้วครับอาจารย์ ราวห้าโมงเย็นผมจะติดต่อเข้ากองบัญชาการถึงแผนงานที่เราจะทำยังไงคุณช่วยจัดการบริการมื้อเย็นสำหรับทุกคนเบียร์ลังหนึ่งด้วย จบคำหัวหน้าทีมปปสดึงกระเป๋าหนังสีดำหยิบธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทสองใบส่งให้เจ้าบ้านซึ่งพอรับธนบัตรเขาหันมาทางพี่แล้วกล่าวนอบน้อม อาอยู่คุยกับอาจารย์นะครับพี่ยิ้มให้เพราะรู้สึกเข้าตากับหนุ่มฉกรรจ์เจ้าบ้านละจากไปดำเนินกิจของตนผู้ถูกเรียกขานอาจารย์หันมากล่าวเปิดเผย ผมชื่อวโรไทยครับพี่ส่วนคนที่ผมให้ไปซื้อของและเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ชื่อจ่าคอนเป็นตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรครับ คงเคยทำงานกับอาจารย์มาก่อนแล้วครับทุกคนเคยหมดแล้วครับยกเว้นผู้หญิงสองคนนั่นแล้วผมจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า หัวหน้างานปปสวัยหลักสี่นำหน้าอายุแจ้งทันควันผมว่าพี่นั่นแหละคือพลังกับความหวังของทุกคนในทีมสำหรับผมมาคิดแต่เพียงเพราะเหตุใดพี่ถึงมาร่วมกับพวกเราซึ่งทุกฝีก้าวเหมือนอยู่ใต้เงาปืนนะพี่เสี่ยงตายกับพิการได้ทุกขณะเลยดูจะไม่คุ้มสำหรับคนมีชื่อเสียงอย่างพี่นะครับ พี่ตอบทันควัน ผมอยากทราบที่มาที่ไปของยาบ้ารวมไปถึงแหล่งผลิตกับขบวนการว่าทำไมมันแพร่ช่างรวดเร็วนักจนเข้าไปถึงโรงเรียนแล้วมีเรื่องอะไรช่วยได้ผมคงอยู่เฉยไม่ได้หรอกครับแม้จะเสี่ยงอย่างที่อาจารย์พูดก็ขอยืนยันความตั้งใจเดิมครับถ้าพี่ต้องการไปกับทีมงานอย่างเด็ดเดี่ยวจริงๆผมขอจับมือหน่อยครับพี่ผมภูมิใจมากครับที่อาจารย์รับไว้ในสังกัดก่อนที่สองมือจะประสานกันแนบแน่น